ได้
โอเคครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง
สวัสดี ครับ
see arn นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมา
โอเคครับ
รีวิวเกมที่พวกเราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ชื่อเกมว่า see arn เกมนะครับ ไม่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 
ใช่ครับ
see arn เกมไม่อาชิ วันนี้เรามาอยู่กับใครครับ
สี่อัน
ขอเสียงนะครับ
อยู่กับช่อง นูบขี้แตก Channel ครับ
ครับก็ลองไปติดตามกันได้นะครับเพราะเรากับสองก็เป็นช่องเพื่อนๆกันนะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่พวกเราสองคนเป็นคนสร้างกันนะครับ โอเคมา
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจอยก่อนนะครับ
โอเคเนี่ยไอซนห้าห้าขี้แตกก็คือเพื่อนผมนะ โอเค คนคนเข้ามาในเกมเลย เกมที่ แบบคุณสร้างอะที่คนสร้างแบบเองอะ
ผมกำลังจอยเข้าเกมอยู่ครับ
โอเคครับ แล้วเกมของเราเนี่ยก็สามารถสร้าง map เองได้นะครับ อันนี้คือเกมของพี่นะ พวกผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะ
ครับ ใช่เราบอก
ระบบเนี้ยน่ะไอเซิร์ฟพวกนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ player สร้างกันขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่า พวกเราเฮ้ย
ใช่ครับ
อาชิ อันนี้คือเซิร์ฟมึงวะ สงกรานต์ศูนย์กิจกรรมอะไรสักอย่างอะใช่ไหม
ใช่ เข้ามาสิตอนเนี้ย
เฮ้ยยังไงเซียนเกม อันนี้คือเซิร์ฟที่ชื่อว่าเซียนเกมนะครับเป็นเซิร์ฟที่ผมกับอาชิตั้งใจเล่น ตั้งใจจะสร้างมันมาก
ใช่ครับ
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมมันนะครับ ว้าวดูนั่นสิ
ครับ
ทำไมก็ lag จังเลย โอเคมันโหลดอยู่ ว่าไงเพื่อนทำไมเพื่อนผอมจังอะเพื่อน
เออ เป็นหน้าตาเพื่อนสุดหล่อเท่ไหม
โอเคครับวันนี้เราก็จะมารีวิวอะไรบ้างครับ คุณพาผมไปดูดูดูรีวิวดิ
แบบนี้เป็นแบบแนวต่อสู้ เขาเรียกว่าไฟ
แล้วไหนอาวุธมึง เนี่ย
นี่ไงครับ
อ๋อนี่ใช่ปะ อ้า แล้ว
เออ โอ้ทางความร่างสูงมากเลยนะครับ
แล้วแล้วผมจะเกิดมายังไงอ๋อ โอเคครับ แล้วกติกาว่าไง วันนี้เป็นหมากต่อสู้ไหม
ใช่ครับ
กติกาว่าไงครับ
คุณลองกดตรงรูปตั้งค่าสิครับคุณเห็นตั้งค่า
ง่า
คุณเห็นรูปฟันเฟืองไหมครับ
เห็นครับ โห
คุณลองกดเข้าไปสิและและตั้งค่าภาพให้สวยสุดๆเลยครับ
ทำไมอะครับ
ฮะเกิดภาพสวยแล้วผู้ชมชอบครับท่านผู้ชมชอบภาพสวย
อ่า โอเคมันมันมันมืดสุดๆไปเลยไอชิ แม่งมืดสุดๆไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวต่อ
น้ำอ่ะน้ำมาสวยเว้ยไอชิ น้ำมาสวยสุดเลยเออ แต่อย่างอื่นมืดเราปรับเป็นธรรมดาแล้วกัน
ปรับแต่ water กับ เอา เอาเบอร์ออก
ซันเล
เอ ดี อาร์ ซันเลย
โอเคมา
เอาเบอร์อันสุดท้ายออก
โอเคมา แล้วกติกากติกาว่าไง
คุณเล่นในคอมหรือเปล่าครับ
คือเราจะมาต่อสู้กันใช่ไหมครับในแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วบอลกูหายไปไหนอ่ะ
แล้วคุณเซียนเล่นในคอมหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณ
ใช่ครับนัดเดียวไม่แตกนะครับ
โอ้ผมนึกว่าตายโธ โอเคมาเอาเอาเริ่มใหม่เอาใหม่ให้ให้เราฆ่าให้เลือดเต็ม มือสลับ แล้วก็ยิงเราไปนะโอเคมาเรา เราผมจะไปแอบตรงมุมหนึ่งนะ เอ้ยคุณคุณหันหลังไป
ผมมั่นใจในความเร็วของผมผมมั่นใจในความเร็ว
โอเคมาไม่ไม่ไม่เราจะมาต่อสู้กัน
<laughs>
มาหนึ่ง สองโอ้คุณเติมมาสามไปเริ่ม เออว่าเอ้ยแตกคู่ไปตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งนะครับใครตายสามคนนั้นแพ้มาเป็นแอดมินเซิร์ฟมันนะผมยังผมยังชนะผมยังเซิร์ฟ มึงตาย ก็คือ อยู่ไหน
แป๊บนึงนะครับผม เซิร์ฟแป๊บนึงครับสร้างเซิร์ฟเพิ่ม
เอ้ยคุณแล้วแล้วคุณปรับปรุงเซิร์ฟด้วยผมจะโดนเตะออกเซิร์ฟไหมครับเนี่ย
ก็คุณก็เข้ามาใหม่แต่มันแต่ไม่นานหรอกครับ
เดี๋ยวมาคุณคุณบวกผมก่อนให้เอาให้จบคลิปก่อนนี่
ให้เออ
เอาไว้คลิปหน้าให้ผู้ชมให้ผู้ชมคอยรอลุ้นว่าเซิร์ฟนี้พัฒนาไปในทางไหน
ได้ครับ
ตาย มันมี shop ด้วยนี่หว่านี่เป็น shop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่า shop ไม่มีอะไรขายครับ
ว้าวดูนี่สิฮะ
ผมลืมเอาของขายมา เดี๋ยวผมออกไปเอาของมาขายแป๊บเดียว ไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วครับ
โอเคผมผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟมานะคุณ
ครับ
โอเค
ผมสร้างไว้หลายเซิร์ฟอยู่
โอเคครับวันนี้ก็ จบไปนะครับสำหรับ map เซียนเกม สุดยอดเซิร์ฟนะครับเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแลกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ